อันนี้คือ คือเขาจะเรียกว่าอะไรอะ คอนเสิร์ตย่อมๆของเรานะคะ เก๋บอกว่านี่ไม่ใช่แนวเก๋นะจ๊ะ แนวเก๋เป็นหมอลำนะจ๊ะ <laughs> ลืมตาขึ้นมาในเมืองที่มีแต่ปัญหามองขึ้นไปบนฟ้า
สิ่งใดที่เราตามหาไขว่คว้ากันมากมาย ความฝันนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เจอ จนวันนี้
ยังไม่เคยมีความรัก อยากที่จะรู้จัก
โดนมาลวงหลอกกันเงินซื้อได้ทุกอย่าง ความรักไม่มีค่ามากกว่าทอง
Oh baby baby hi ใจก็ยังไม่สาย It's better than door Say hi มาก็ยังไม่สาย
ถึงบ้านแล้วเก๋เอ้ย <laughs>